ชีวิตเมียฝรั่งเกษียณกลับไทยไปอยู่ได้ปีกว่าๆรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้นะฮะเออ ต้องแยกย้ายนะสามีบอกว่า รำคาญมากบ้านไม่เป็นอิสระ ลูกหลานนะฮะวุ่นวายเนาะเออพี่ป้าน้าอาก็อยากเข้าก็เข้าอยากออกก็ออกไม่เป็นอิสระฝรั่งชวนไป เที่ยวทางหัวหินแล้วติดใจบอกว่าหาดูอพาร์ตเมนต์อยู่ทางนู้นเถอะนะขายซะบ้านที่บ้านน่ะความรู้สึกเมียฝรั่งเออเข้าใจผัวนะ แต่ว่านั่นก็คือครอบครัวของเราเนาะเออลูกหลานของเรานะคะแต่ผัวบอกว่าถ้าเธอไม่คิดจะมาหรือไม่คิดที่จะขายบ้านตรงนั้นก็ไม่ว่าแต่ฉันจะมาอยู่คนเดียวฉันเช่าอยู่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องต้องตามผัวเนาะเพราะว่าเป็นประสบการณ์เห็นแล้วแล้วก็มานั่งฟังยายจ๋าด้วยไม่กล้าที่จะปล่อยผัวทะเลาะกับลูกเหมือนกันนะคะเพราะว่าป้าป๊าเขาพูดว่า พวกเธอเวลาฉันอยู่บ้านก็เอาแต่ลูกเอาแต่หลานมาให้เวลาเย็นมาพวกเธอไม่ได้สนใจอะไรเลยเด็กเลิกเรียนก็ลงบ้านย่าแล้วก็วุ่นนะไม่เป็นจังหวะแรกๆก็บอกลูกแล้วลูกเขาก็ทำเฉยอ่ะแล้วทำไงอ่ะอ่าหลานก็ไปบ้านยายอ่ะจะทำไงอ่ะอืมเอาให้หน่อยไม่ได้ไง อะไรนักหนาอ่านะคะนั่นก็คือคำพูดของลูกชายนะลูกชายลูกสาวเนาะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมันก็จะเป็นคำพูดที่เรารู้สึกเจ็บแต่เขาไม่ค่อยอยากจะเข้าใจเออถ้าเกลียดลูกหลานอืม จะไม่ให้มาหาก็ได้ถ้าไม่คิดว่ารักลูกหลานอะไรอย่างนี้มันก็เป็นคำเจ็บเนาะแต่ก็ซ้ำๆผ่านไปปีแรกฝรั่งก็มองหน้าเมียเมียก็พูดนะคะอืมแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นคนกลางที่ทุกข์ใจ ทุกข์ใจนี่ก็ผัว นู่นก็ลูก เวลาจะไปเที่ยวทีนะคะ อ่าลูกก็จะมักบอกว่าอ่ารอวันเสาร์สิแล้วได้เอาเด็กๆไปด้วยเออผมทำงานเมียผมทำงานผมก็จะได้ไม่ต้องห่วงนะคะก็คือเหมือนกับจัดแจงให้ทุกอย่างเลยไม่มีเวลาส่วนตัวแรกๆก็โอเคเราก็บอกผัวเนาะเอาว่านะเราไปเที่ยวกันรอวันเสาร์เนาะได้เอาเด็กไปด้วยนู่นนี่นั่นแรกๆฝรั่งเขาก็โอเคแต่พอนานๆเขาก็เหนื่อยล้าเพราะว่าค่าใช้จ่ายด้วยเนาะ เด็กๆแล้วความอิสระส่วนตัวก็ไม่มีแล้วเด็กเล็กก็ไม่ได้แยกห้องใช่ไหมล่ะก็จะต้องเข้าห้องรวมกันนะฝรั่งก็ไม่ได้เป็นส่วนตัวเนาะผู้เฒ่าก็เป็นเรื่องสะสมมาเรื่อยๆทีนี้ตอนนี้ฝรั่งยื่นคำขาดว่า อ่าฉันจะไปเช่าคอนโดหรือซื้อคอนโดที่หัวหินนะฮะ แล้วทีนี้ในมองเขาถ้าเธอใจของฝรั่งนี้อยากให้ขายบ้านเลยอยากให้ขายบ้านเลยแต่ฝ่ายเรานี่บอกว่าเอาไว้เธอเผื่อกลับมาหาลูกหลานนะอืมแล้วเงินทุนเงินทอนก็ไม่ได้เยอะเนาะก็บอกกับเขาก็บอกฉันก็เหลือแต่เงินเดือนนะเธอรู้นะว่าเธอทำอะไร หมดไปเนี่ยนะคะเขาก็เหลือไม่เยอะ แต่เขาก็ไปอยู่หัวหินไปดูบ้านเช่า บ้านเช่าไอ้ห้องคอนโดเช่านะคะประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเดือน อืมหักเฉลี่ยแล้วก็อยู่ได้ เขาก็บอกว่าตกเดือนหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะคะตอนนี้ลูกโทรตามจิ๊ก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 แล้วบอกว่าโรงเรียนปิดจะเอาหลานมาส่งให้ยายนะ แล้วก็เลยบอกฝรั่งฝรั่งบอกไม่ ถ้าเธอคิดจะเลี้ยงหลาน เธอกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้าน อุ้ย <laughs> จุกเลยยาย สุดเศร้าเลยนะคะ เออ แล้วก็เลยปฏิเสธลูกไปว่าป้าเขาไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทาง เดี๋ยวป้าเขาก็จะขับ ไอจะไปเที่ยวทางเหนือด้วยเลาะด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยพูดปัดไป ก็เอาหอบหลานไปด้วยสิ อืมเนี่ยโรงเรียนปิดเนี่ยเขาว่างั้นนะ เออ มันก็เลยเป็นเรื่องจุก แล้วก็เลยต้องใช้คำว่า ป้าต้องการอิสระนะป้าเหนื่อยกับพวกเธอมาเยอะแล้วกล้าที่จะพูดครั้งแรกทะเลาะกับลูกทางสาย ป้าเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กนะอยู่กันมาเป็นสามสิบปี ป้าส่งเธอเรียนเธอมีงานมีการรถที่ขับก็ของป้า วันนี้ชีวิตของป้า ป้าไม่เอาเด็กๆแล้ว ป้าแก่แล้วป้าอยากพักผ่อนนะคะแต่เขาก็รักป้าดีหรอกอืมแต่ทีนี้เขาก็จูนหลานเพื่อที่จะเอาความสบายของตัวเองนะคะอืมเอาความสบายของตัวเองแล้วปลดล็อกตัวเองก็จะได้ชิวๆกันเนาะแล้วก็ลูกอยู่กับยายก็ไม่ต้องได้ค่าใช้จ่ายอะไรใช่ไหมยายก็เลยพูดออกไป แล้วเขาก็โมโหแล้วเขาก็พูดขึ้นอ๋อไม่คิดกลับมา ไม่คิดที่จะเอาลูกเอาหลานให้ผูกพันเหรออืมห่วงแต่ผัวนั่นเหรอถ้าเกิดผัวตุยไปแล้วคำพูดนี้เจ็บสุดในหัวใจกับคำลูกชายนะลูกสาวนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่ปากเหมือนผู้หญิงเนี่ยลูกชายนะถ้าเอ่อผัวเจ้าตุยไปแล้วเจ้าจะมาอยู่กับใครเขาว่า เออ เอาแต่ผัว เอาแต่ผัว เออ แค่เลี้ยงลูกหลานช่วงโรงเรียนปิดโรงเรียนหยุดนี่เอาไปด้วยไม่ได้ ให้เขาได้เที่ยวบ้าง ไม่ได้ วางโทรศัพท์ตับ ลูกวางโทรศัพท์ตับไปเลยยายจ๋าเอ้ยว่าสันอืม ปวดหัวใจน้ำตาย้อยเมะเมะแต่ก็กั้นใจ เพราะว่าฝรั่งออกปากแล้วนะฮะอืม ตัวพี่ก็ไม่ได้มีเงินเดือนอะไรก็กินเงินอยู่กับผัว เออ มาทำงานมาอยู่ต่างแดนนานก็จริงอยู่นะคะแต่ไม่ได้เงินเกษียณเนาะเราก็ตอนนี้พี่ก็อายุห้าสิบแปดปี อืม สามีก็อ่าหกสิบแปด หกสิบเก้าแล้วนะคะเรามาอยู่นี่ก็ตั้งแต่หกสิบหก หกสิบหกเนาะหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะคะก็เข้าสองปีกว่าไอ้มานี่นะคะแล้วทีนี้ความรู้สึกของเขาป้าแข็งแรงฝรั่งแข็งแรงความรู้สึกของเขาชอบอิสระจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบแบบ ฟุ้งเอ่อฟุ้งซ่านนะคะไม่ชอบแบบว่าไปบาร์ไปดื่มอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยมาภูเก็ตนี่ก็แยกมาอยู่คอนโดเหมือนคนไทยเราไปไหนก็ไปกับเมียนะคะก็คือชิลๆแล้วก็ไปเดิน park ไปชอบไปอะไรด้วยกันเขาไม่ได้แบบมานั่งดื่มหรือมาอะไรเลยนะคะแต่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็ชอบมากเพราะมันก็มีสวน มีอะไรแต่ความวุ่นวายของวันเสาร์อาทิตย์และก็ตอนเย็นนะคะตอนเช้าอืมก่อนขึ้นรถก็วิ่งตึมตึมตึมมาเนาะนะจะไม่เปิดรั้วให้ลูกเข้าหลานเข้าก็จะยังไงนะคะเราก็ตื่นเช้าแล้วเราก็อยู่บ้านก็ระแวงประมาณว่าตื่นขึ้นมาก็มองละมองลูกมองหลานเนาะใจเราถ้าเราตัวคนเดียวคงไม่ยากว่าซั่นแต่นี่ผัวเราล่ะอืมเนาะ จุกคำพูดของลูกน้ำตาไหลแต่ถ้าเราเลือกลูกอ่ะชีวิตเราก็ไม่มีที่พึ่งนะเพราะเราพึ่งผัวเงินในบัญชีตั้งแต่กลับมาก็ไม่ได้มีแล้วนะคะเออพอจุนเจือเล็กๆน้อยๆที่เหลือคาอยู่เพราะก็หมดหมดไปอย่างนี้แหละอดไม่ได้อืมแม่รถกว่าอ่ารถพังแม่อันนี้แม่อันนั้นอ่าเอาเราก็ต้องอดให้ลูกไม่ได้นะคะตอนนี้มาอยู่หัวหินเนาะอยู่หัวหินสี่เดือน ห้าเดือนเข้ามาแล้วรู้สึกสบายใจเออครั้งสุดท้ายที่ลูกชายว่านะคะเออ แล้ว ทะเลาะกันเราก็ปล่อยวางเขาก็เงียบไปเลยไม่โทรมาหาอ่าเราก็โทรคุยกับลูกสาวลูกสาวก็พูดขึ้นเป็นนิดๆว่าอ่ะเจ้าก็เลือกเอาชีวิตเจ้าเพราะว่าลูกของลูกสาวเนี่ยเขาโตไปแล้วนะคะก็จะไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยเข้ามาคุกคีเท่าไหร่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะอ่า ขอตังค์บางยะขอตังค์ร้อยนึงไปนู่นนี่นั่นเขาก็จะไม่ได้มาคุกคีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลูกของลูกชายนี่เขาก็ยังเล็กอยู่เนาะเออแม่ฝ่ายลูกสาวก็พูดอยู่ว่าเจ้าก็ต้องเลือกเอา นะเพราะว่านั่นเป็นชีวิตของเจ้าค่อยก็พูดไม่ได้เออถามว่าอยากให้เลี้ยงหลานไหมก็อยากให้เลี้ยงแต่ว่าเออภาระนะป๊าป๊าเขาก็ดีอยู่นะเจ้าก็ต้องคิดเอาลูกสาวก็คือได้กำลังใจนิดนึงลูกสาวไม่ได้ว่าอะไรนะคะทีนี้ความรู้สึกเสียใจ พูดเรื่องลูกชายให้ลูกสาวฟังลูกสาวก็บอกว่าที่ว่าถ้าเกิดว่าฝรั่งตุยแล้วจะไปอยู่ไหนนะนะอืมแม่จะไปกลัวอะไรบ้านตัวเองก็มีนะพอฝรั่งตุยแล้วเจ้าก็ได้เงินเดือนไม่ไม่ไม่ใช่เหรอนะเจ้าไม่ได้เป็นภาระลูกหรอกนะมีเงินน่ะเดี๋ยวใครก็เดินเข้าหานะคะลูกสาวก็พูดคำนี้เออจริงนะปลดล็อกตรงนี้ปลดล็อกตรงนี้แล้วลูกอ่าอ่าพี่เขาก็บอกว่าลูกสาวก็อยู่ในเพจของยายจ๋านะเออนะเขาก็พูดให้ฟังแล้วเป็นกำลังใจขึ้นน้ำตาตก ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยหลายเดือนเนี่ยตั้งแต่อยู่โรงเรียนปิดมาแล้วโรงเรียนเปิดแล้วเนาะเขาก็ไม่โทรมาเลยลูกชายเราก็เออตัดใจช่างมัน ช่างมันตามสามีตอนนี้ อ่าก็มีความสุขดีแล้วสามีกำลังจะไปเที่ยวที่อื่นเนาะก็เช่าบ้านตรงนี้ไว้แหละเพราะมันเป็นรายเดือนหมื่นกว่าบาทต้นๆเนี่ยคอนโดนะคะหมื่นกว่าบาทต้นๆนี่เขาถือว่าโอเคไว้เป็นถาวรเลยแล้วมานานแล้วนะชวนฝรั่งเหมือนกันว่าเนี่ยเข้าพรรษานี้กลับบ้านไหม ฝรั่งพูดคำเดียวเลยฉันรู้สึกสบายใจมากเลยอะอยู่ตรงเนี้ยฉันไม่อยากกลับบ้านไม่ไปได้ไหมเขาถามเมียเนาะเขาถามว่าไม่ไปได้ไหม แล้วเมียก็เลยบอกว่าฉันก็อยากไปเข้าพรรษาบ้านเรากับลูกกับหลานเนาะไปสักอาทิตย์อืมเนาะเดือนกรกฎาคมสิงหานี่นะคะไปสักอาทิตย์นึงแล้วเราก็ค่อยกลับมาใหม่นะคะแล้วมาคิดเห็นกันยังไง เขาก็บอกว่าอืมเดี๋ยวค่อยดูยังไม่ถึงเวลาอ่า อ่านี่แหละชีวิตพี่น้องคะอันนี้ เน้นตรงไปที่ลูกหลานนะคะในหัวใจเนาะแล้วก็ ญาติพี่น้องด้วยในส่วนถ้า คนที่ไม่เข้มแข็งพอนั่นแหละจุด เหตุผลที่เขาเลือก แยกออกจากหมู่บ้านของครอบครัวตัวเองแล้วไปอยู่จังหวัดอื่นเพียงแค่เรากับฝรั่งนะความสบายใจมันมีกว่าเยอะเนาะใครเห็นเป็นยังไงเนาะป้าป้าพี่พี่แม่แม่อยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วอยู่ที่บ้านจัดแจงปัญหาชีวิตได้ยังไงเอามาเติมเสริมกันจ้า